สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้นะคะ เราจะพาไปทำยำมะนาวกันค่ะ เมนูนี้นะคะ ใครได้ทานรับรองว่าติดใจขอเพิ่มอีกเป็น 1 2 3 ถ้วยเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับวัตถุดิบในการทำยำมะนาวของเรานะคะ อันดับแรกก็จะเป็นตัวพริกป่นค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่นิดเดียวนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวน้ำปลาค่ะ 1-2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวมะนาวค่ะ มะนาวก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่ผงปรุงรสลงไปสามารถใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำยำมะนาวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการหั่นมะนาวก่อนค่ะ เราจะหั่นมะนาว หั่นยังไงก็ได้นะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำค่ะ หั่นตามชอบได้เลยนะคะ หลังจากที่หั่นมะนาวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ พอดีตามความต้องการแล้วนะคะ เราจะทำการยำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เราก็จะ คนให้ตัวน้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่เราละลายน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะนาวตามลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดลงจานกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำมะนาวของเรา รับรองว่าเมนูเด็ดแล้วก็แซ่บที่สุดใน3โลกเลยค่ะ ไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ แซ่บมาก